กลิ่นหอมลอยมาเลยนะคะ ปังมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ มาเจอกับเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเพลงก็มีไอเทมเด็ดไอเทมตัวหอมนะคะ จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ซึ่งไอเทมตัวนี้นะคะ มีขายที่ 7-11 ราคาหลักสิบนะคะ ราคาไม่แรงเลย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย AR Perfume Body Lotion กลิ่น A Joyful Heart นะคะ เขาเป็นโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของวิตามินซี วิตามิน B3 กลูตาไทโอนที่จะช่วยแบบลดจุดด่างดำต่างๆ มีกรดโคจิกนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และยังมีวิตามิน E นะคะ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านค่ะ ก็เดี๋ยวเพลงจะให้ดูเนื้อเขานะคะว่าเป็นยังไง คือแบบกลิ่นแบบหอมมาก กลิ่นหอมลอยมาเลยนะคะ ก็มาดูเนื้อกัน นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย กลิ่นแบบหอมมาก ก็เดี๋ยวจะมาลองเนื้อให้ดูกันก่อนนะคะ เนื้อเขาแบบเกลี่ยง่ายมากนะคะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็อีกอย่างคือไม่ติดขนนะคะ จะเห็นได้ว่าแบบเพลงมีขนเยอะมากนะ คือแบบไม่ติดขนเลยนะคะ ซึมไวมาก นี่ ทุกคนคือแบบกลิ่นหอมมากพอมาทาที่ผิวใช่ปะมันก็แบบกระจายทั่วผิวอะ เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนเลยนะคะ เป็นแบบหอมอ่อนๆ แต่แบบรู้สึกว่ากลิ่นมันชัดอะก็สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบกลิ่นฉุนๆ กลิ่นแรงๆ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ตัวเนี้ยใช้ได้นะ เพราะว่ากลิ่นเขาแบบหอมกำลังดีอะชอบมากนะคะ คือทาเสร็จใช่ไหมทุกคน คือแบบจะได้กลิ่นหอมแบบอ่อนๆตลอดเวลาเลย รู้สึกว่าแบบกลิ่นมันดี ไม่ฉุนไม่แรง แล้วก็ไม่ได้ทำให้เวียนหัวนะคะ เป็นกลิ่นหอมที่แบบใช้ได้ทุกวันอะปังมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นโลชั่นน้ำหอมที่มีส่วนผสมของการบำรุงผิวเนี่ยใส่เข้าไปแบบแน่นๆจุกๆเลย คือนอกจากจะเป็นน้ำหอมแล้วก็ยังสามารถแบบใช้เป็น cream บำรุงผิวเป็นโลชั่นบำรุงผิวได้ หลังจากที่เพลงลองใช้ไปแล้วนะคะ ก็คือกลิ่นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะติดทน แต่ก็จะมีแบบกลิ่นจางๆลงไปบ้าง ก็สามารถทาทับได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากแบบเนื้อเขาเนี่ยไม่ได้แบบมีความเหนอะหนะนะ ก็สามารถทาทับระหว่างวันอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วกลิ่นคือแบบหอมจริงๆ อันนี้อยากให้ไปลองนะคะ ก็ลองไปหาดูกัน ราคาไม่แพงด้วยราคาแค่ 59 บาทนะคะ มีขายที่ 7-11 ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะทุกคน เพลงก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้แบบกลิ่นหอมติดทนนานมากขึ้น กลิ่นแบบหอมมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทริคก็จะมีอยู่ว่าแบบอันนี้เป็นทริคแบบสำหรับเพลงนะ เพลงก็ไม่รู้ว่าแบบคนอื่นทำแบบนี้หรือเปล่า แต่คือเพลงอะใช้ทันทีหลังจากอาบน้ำเสร็จคือเช็ดแค่ผิวหมาดๆแล้วก็ทาไปเลยนะคะ คือแบบยิ่งทาตอนหมาดๆเหมือนมันแบบซึมได้ดีมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพลงอะจะชอบทาแบบบริเวณหลังหู คือคล้ายๆกับฉีดน้ำหอมหลังหูนั่นแหละ แต่เพียงแค่อันนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ คือแบบจะทำให้แบบมันแบบยังไงอะแบบน่าดึงดูด ฉันเป็นสาวตัวหอมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปลองทำดูกันได้นะ ใครที่อยากตัวหอมนะคะ แนะนำเลยกลิ่นนี้ใครใช้ยังไงก็หอมนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะ ก็สำหรับใครที่เคยลองแล้ว หรือว่าเคยซื้อมาลองตามแล้วกลิ่นเป็นยังไงบ้างก็ลองมาเม้นต์กันใต้คลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย